โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MinORu นะครับ ก็เปิดตัวกันบนรถเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เราจะไปที่แคมป์ MiTH นะครับผมไปคนเดียวนะครับผมก็เป็นแคมป์ที่เพิ่งสร้างเสร็จมาประมาณ สาม วันแล้วยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ก็จะสัมภาษณ์ทุกคนเลยนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างพอเป็นเต็มตัวแล้วนะกีฬาสปอร์ตแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีแคมป์อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวขับรถก่อนละกัน นี่ อันนี้ก็จะเป็นคลิป vlog นะฮะ ส่วนนี้ก็คือคนดูของช่องเรานะครับ สามพันห้าร้อย คนนะครับที่ได้ดูก่อนแล้วก็ได้เห็นการทำงานเบื้องหลังของผม โอเคครับด้านในเป็นเป็นห้องซ้อมนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศการซ้อม ตอนนี้เขาแข่งกันอยู่นะครับ เป็นบรรยากาศการแข่งขันแบบสดๆเลยนะครับ คืออันนี้ผมถึงนานแล้วแต่ว่าคือมันอยู่ในช่วงแข่งพอดีก็เลยแบบยังไม่ได้เดินถ่ายยังไม่ได้คุยอะไร เดี๋ยวจะพาไล่ดูทีละส่วนนะครับ ผมก็เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในก่อนแล้วกันนะครับ
พี่กีระวังข้างบนนะ หาบนหัวผมเนี่ย
นี่คือเป็นบรรยากาศสดๆนะครับในจูดิโอนั่งดูอยู่
พี่ว่าจอด
สำรองสำรอง
พี่ว่าจอดเห็นมักสี่โล
สำรองทำอะไรครับ
ถ้าตามเสียงรถนะ
อ๋อพอดีนั่งรอเสียบ
ครับ อันนี้คือแข่งกันอยู่นะฮะ
กลับเลยเพื่อนมามามาให้กูมีห้า
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธแคมป์ของ MiTH นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นทางหลังด้านหลังนะ จะติดกับ arena เลยนะครับ arena เอ พี เอส Stadium นะครับ ซึ่งที่เขาใช้กันเมื่อก่อนเป็นสถานที่แข่งขันนะครับ ตอนนี้เป็นเป็นที่ทำงานของ เอ พี เอส เลยนะครับ ทีนี้เราเข้ามาที่ด้านหลังนะครับ คือเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นห้องน้ำ <laughs> เป็นห้องน้ำทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนแบบเหมือนเป็นครัวเล็ก ๆ นะครับ เอาไว้ทำนู่นทำนี่ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ นี่ ด้านหน้า นี่คีรอสครับ รอง ซี อี โอ ครับผมกำลังนั่งดูทวิตอยู่ ตรงนี้อันนี้ก็คือ อันนี้คืออะไรพี่อาร์ต
คือเรียกว่าเป็นระบบของที่นี่มากกว่าครับคืออันนี้มีเราเตอร์นึกออกปะอันนี้จะมีเราเตอร์ของ
อ๋อ
True ของ เอ ไอ เอส เชื่อมเข้ามาแล้วนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่า hub
ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตแบบเป็นหลักเลยแล้วแบบถ้าคุณเสียอินเทอร์เน็ตไปนะครับระยะเวลาที่มันขาดหายไปในช่วงอินเทอร์เน็ตมูลค่ามหาศาลนะก็ทำแบบนี้ดีกว่านะครับอย่างเราเราอาชีพเราอยู่กับพวกนี้เนาะเราก็ต้องมีไว้อย่างอย่างอันนี้เราบอกบอกราคานิดๆได้ไหม
ประมาณสองล้านกว่าบาทครับ
โอ้สองล้านนะอะไรอะไรวะเนี่ยคือแจ้จากดูผมผมว่าหลักแสน
หลักแสนหลักแสนคือมันไม่ใช่แค่ค่าอุปกรณ์ที่เอามาวางอย่างเดียวหรอกปะ
ครับ
มันมีค่าคิดค่าจัดการค่า manage แล้วก็ค่า service ตลอดชีพด้วย
อืม ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา
ทางขึ้นมาก็มีเชื่อมกับระบบพวกกล้องวงจรปิดด้วย
อ๋อโอเคเดี๋ยวมีกล้องวงจรปิดอีกตอนนี้ยังไม่มีก็เข้ามาได้ <laughs> ก็ตอนนี้ยังโล่งอยู่อนาคตก็จะมีแบบพนักงานทีมงานตัดต่อนู่นนี่นั่นข้างๆนี่จะเป็นคิวบอยนะครับเป็นร้านคิวบอยซึ่งไม่ได้เปิดละ
มีแล้วมีแล้ว เปิด
<laughs> เปิดอยู่
เปิดอยู่
เปิดอยู่เปิดอยู่
แต่ คือพี่บาสก็ไม่ inspiration มาจากช็อปของ Apple เลยคือพูดได้เลยว่าแบบ inspire มา
แต่ Apple เขาไม่นั่งกันนะพนักงานอะ
ไม่ก็หมายถึงว่ารูปแบบสีโทนไฟต่างๆ
อ๋อ สุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงก็ติดตามได้ที่ช่องคีรอสคนนี้เขาถ่ายตลอดอยู่แล้วโอเคครับชั้นหนึ่งก็ประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูที่ชั้นสองนะครับ โอเคครับ เราขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วนะครับ สิ่งแรกเลยที่จะเจอนะครับ เวลาหันซ้ายมาก็จะเป็นฟิตเนสนะครับ เป็นฟิตเนสเล็กๆ ก็จะมีลู่วิ่งอ่าที่เขาเรียกว่าอะไรจำไม่ได้นะถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าอนาคตเนี่ยจากที่ที่ฟังมาเนี่ยมันน่าจะเป็นในส่วนของเอาไว้ถ่ายรูปของ MiTH นะครับ ก็จะเป็นสตูแบบที่ยังแบบยังไม่ success อะเอาง่ายๆแต่ว่าน่าจะทำเป็นแบบนั้นโอเค และนี่คือห้อง ซี อี โอ ของเรานะฮะคุณผู้ชมต้องถอดรองเท้า ปึ๊บ นี่เดี๋ยวหาปุ่มเปิดไฟก่อน โอเคเนี่ยครับเข้ามาก็จะเป็นโอ้โหดูระดับ ซี อี โอ ยังเลือกใช้แผ่นรองที่ถูกต้องนะฮะแผ่นรอง MinORu นะครับซึ่งเป็น Limited Edition มีแค่ร้อยชิ้นนะครับแล้วมันไม่มีขายแล้วมีแจกอย่างเดียวที่ช่อง MinORu นะครับนี่ก็จะเป็นชิลๆเดี๋ยวคงมีคอมมาลงตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นที่นั่งเหมือนแบบนั่งคุยงานประชุมแล้วตรงนี้ก็เป็นทีวีนะฮะแล้วมีถ้วยด้วยเฮ้ยถ้วยอะไรวะเนี่ยอันนี้เป็น แอล โอ แอล นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นถ้วยหรือเปล่าแต่คิดว่าจะเป็นถ้วยนะครับแล้วก็จะเป็นเกมต่างๆนะครับพวก พี บี เอ่อ เอ วี เอ ไม่รู้ใช่เปล่านะครับเออประมาณนี้แล้วกันโอเคห้องพี่บาสก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูที่ชั้นสามห้องนักกีฬากันครับเราขึ้นมาที่ชั้นสามครับห้องที่จะอยู่ตรงบันไดเลยนี่ก็คือห้องซ้อมนะครับห้องซ้อมเดี๋ยวเราจะพาดูด้านนอกก่อนละกันอันนี้จะเป็นส่วนกลางที่เราไว้นัดกินข้าวกันหรืออะไรกันนะครับตอนนี้ก็ของเพียบเลยเพราะแม่กินกับแม่เป็ดนะซื้อมาให้นะครับทำมาให้ตอนนี้กำลังกินอยู่เลย
อืม
อันนี้คือแม่เป็ดทำเอง อร่อยไหม อร่อยประมาณนี้ยังไม่มีอะไรมากครับแล้วก็นี่เป็นตู้ซักผ้าเดี๋ยวจะมีตู้อบด้วยเห็นพี่บาสบอกแล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นห้องครัวเอาไว้ล้างจานนะครับเวลากินเสร็จก็ต้องล้างจานกันเองนะครับซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นที่ ตากผ้านะครับคุณผู้ชมติดกันนะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะในส่วนของห้องน้ำก็ นี่ครับ โถสุขภัณฑ์ต่างๆแล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับก็คือมีคนใช้งานแล้วนะเพราะว่าอยู่กันมาประมาณสามวันสี่วันละประมาณนี้ เราไปดูกันที่ห้องห้องนอนต่อนะครับผม ห้องนอนนี่ก็จะอยู่ข้างๆห้องเอ่อห้องซ้อมเพราะห้องซ้อมจะอยู่ห้องนั้นนะครับนี่ก็จะเป็นที่นอนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกที่นะครับทำไมถึงถึงนอนด้วยกันหกคนนะครับคือถ้าผมมาอยู่นะก็จะเป็นหกคือทำไมไม่นอนแยกเพราะว่าตอนนี้เราพื้นที่มันไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะครับพูดง่ายๆคือมีที่นอนก็บุญแล้ว <laughs> เราค่อนข้างที่จะเข้าแคมป์บ่อยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นที่แลนด์มาร์คหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็เหมือนแบบเคยนอนด้วยกันมาก่อนแล้วไม่ใช่นอนอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายในเรื่องของการนอนก็ปรับตัวนิดนึงนะครับแต่สุดท้ายแล้วพอชินแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ นอนได้เองนะครับโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูห้องซ้อมกันครับ โอเคครับอันนี้คือห้องซ้อมนะครับที่เห็นบรรยากาศกันไปนะครับเวลาซ้อมเวลาแข่งก็คือที่นี่เลยนะครับเข้ามาก็จะเจอโต๊ะกับโซฟาที่นั่งชิลๆเวลาวันนี้ผลงานไม่ดีก็จะได้นอนที่นี่นะครับ
ผมนี่ลุกเลย
เราก็จะมีทีวีดูจากขนาดน่าจะ หกสิบห้า นิ้ววะประมาณบ้านผมเลย ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ ซี อี โอ เราจัดให้แล้วก็มี PlayStation นะครับ เอาไว้เล่นชิลๆนะครับ อันนี้เป็น PlayStation โฟร์ นะครับ ซึ่งเดี๋ยว PlayStation ห้า ออกมานะครับ เดี๋ยว ซี อี โอ บอกว่าจะจัดให้นะครับ
ให้คนละเครื่องเลย
เฮ้ยเครื่องเดียว
เอาไปทำอะไรเยอะแยะ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ของผมนะครับ ซึ่งผมก็ยัง stream อยู่นะ ตอนนี้นะครับผม stream อยู่แต่ว่าเอาออกมาถ่าย vlog ด้วย เดี๋ยวบอกคนดูก่อน คนดู Say hi YouTube Say hi YouTube อ่า อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งของคอนโบย่านะครับ ก็ทาง MiTH เนี่ย support เราด้วยการมีโต๊ะ มีที่แขวนจอ ระบบแลนระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ แล้วก็อนาคตจะมีคอมพิวเตอร์กับกับจอมาให้ด้วย แต่ว่าโดยปกติเราเราชินกับการที่เราเอาคอมเนี่ยมาแคมป์เอง เพราะว่ามันเป็นคอมเราเองนะ สเปคเราเราชินกับคอมแบบนี้สะดวกสบายครับ แต่ว่าถ้าอนาคตมีการ support อีกเราก็จะปรับเปลี่ยนมันนะครับ อันนี้ดักแมนฮะ จริงๆเมื่อกี้มันไม่ได้เล่นเว้ย พอมันรู้ผมถ่าย vlog มันทำมาสร้างภาพคุณผู้ชม
อะไรพี่
ไม่มีอะไรตอนเลยครับปกติน้องเป็ดนี่ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ขยัน อันนี้ของตู้ไอกีนะครับไอกีนเพิ่งออกไปข้างนอกนะครับ นี่ก็เป็นเก้าอี้ใหม่นะครับจาก ดี เอ็กซ์ Razer เออผมพูดลืมพูดถึงเก้าอี้มี support จากเก้าอี้ด้วยนะครับ ดี เอ็กซ์ Razer แล้วมาดูตัว player ใหม่ของเรานะฮะธนวัฒน์ฮะยิงเข้มเลยฮะตรงนี้คมจัด warm ทุกวัน พับ จี อะฮะไม่ใช่ Valorant ไอสัตว์ นี่ โอเคครับ ห้องซ้อมก็ประมาณนี้นะ ชิลๆบรรยากาศแบบบรรยากาศมันน่านอนมากกว่าน่าเล่นนะนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูชั้นสี่นะครับเป็นดาดฟ้านะ ชั้นสี่เนี่ยเหมือนพี่บาสเขาทำแบบให้พวกวงนักร้องหน้าใหม่มาเล่นมาร้องเพลงกันนะ
ใช่
นะถ้าเกิดว่าใครที่เป็นนักร้องนะครับมีวงดนตรีนะครับอยากจะมาโชว์ใน live stream นะครับมีคนดูประมาณนึงเลยนะ หลักพันหลักหมื่นได้ครับ ก็ติดต่อที่เพจพี่แว่นเลยนะครับหรือเพจเอ่อ เอ พี เอส โอเคป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน โอเคครับนี่คือดาดฟ้านะครับก็คือผมเปิดไฟละนะครับนี่ครับก็จะเป็นวิวแบบโล่งๆนะคุณผู้ชมเอาไว้จัดกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสนามฟุตบอลคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์แต่ละคนกันเข้ามาอยู่ในแคมป์รู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับเอ็กซ์คูรูเซียนะครับก็กีนนะครับ
สวัสดีครับคอมโบย่าครับ
โฟกจูริโอครับ
สวัสดีครับผมชื่อในเกมก็เป็นธนวัฒน์ชีเฮดตำแหน่ง attacker ครับ
นี่ก็คือ in-game leader ของเรานะครับ
สวัสดีครับผมชื่อในเกมชื่อเป็ด
ดักแมน <laughs> คือเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่ได้มาอยู่แคมป์
ครั้งแรกดิเพราะว่ามิดตั้งแต่อยู่มานี่เป็นครั้งแรกที่ทำทำแคมป์มาเลย
เคยมีแคมป์เมจีกัดเก่าแล้วก็มีแคมป์นอกบ้างอีกอันนึงเป็นแคมป์ชาร์เปอร์ที่พวกผมเคยไปอยู่แล้วก็อันนี้คือที่ที่สี่ที่ผมเคยมาอยู่
กะหรี่เกมเมอร์นะ <laughs> ไปเรื่อยนะครับ แคมป์แรกไหมที่เราเคยอยู่
ใช่ครับ
เป็นแคมป์ที่สองแหละแต่ว่าตอนพี่อยู่ เอ จี อ่ะ
ครับ
พี่ไปแค่วันเดียวแล้วพี่อ่ะเป็นโรคหอบคือเหมือนเขาทำแอร์คนที่มาทำแอร์มันจะมีฝุ่นไปนอนวันแรกอ่ะคือพี่หายใจไม่ออกก็เลยไม่ได้นอนแคมป์ เอ จี อีกเลย
ก็เลยไม่ได้อยู่อีกเลย
ใช่
เขาเรียกไม่อยู่
<laughs> ถ้านับแบบอยู่จริงจังก็ผมว่าอันนี้น่าจะอยู่อันแรก
ไม่ใช่แคมป์แรกแต่เป็นแคมป์แรกที่รักมาก
อื
<laughs> ตอบเป็นเตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว
มตอบดี แคมป์แรกที่เคยอยู่แคมป์อะไรครับ
เป็นแคมป์ของบุรีรัมย์เอ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยต้องย้อนไปดูอันนี้แคมป์ที่สาม Signature แคมป์แรกตอนนู้น
เฮ้ยนี่ผมไม่เคยรู้เลยนะ
ใช่สมัยที่กินอยู่วอซีอ่ะ
จะถามว่ารู้สึกยังไงบ้างที่มาอยู่แคมป์ MiTH
จริงคิดว่ามันจะอาจจะวุ่นวายกว่ามีอารีนาพัดด้วยเอ้ยมีของ เอ พี เอส ด้วยของวิทย์ด้วยอะไรเงี้ยสุดท้ายผมมองว่าค่อนข้างที่จะส่วนตัวนะครับเพราะเราอยู่แค่ชั้นสามเป็นหลักเลย
อ่า
จริงจังแล้วกันใช้คำนี้มันดูแบบมืออาชีพอะใช่ไหม
เออ เออ
ตรงเนี้ยคือที่เราการใช้ชีวิตหรืออะไรเงี้ยแม่งกันเองไงนี่คือบ้านอะอะไรเงี้ย
อืม ก็คือมันคือบ้านใหม่ที่เราจะต้องมาจริงจังในเรื่องของด้านเกม
เออ ถูกถูกถูกนะไม่ใช่คือบ้านหลังที่สองดีกว่า
สนุกไปอีกแบบหนึ่งเหมือนการซ้อมเนี่ยมันจะเริ่มมี
อืม
feel แบบว่าจริงจังขึ้นเวลาเราคุยกันมันจะเห็นภาพมากขึ้นเข้าใจกันขึ้นแล้วก็เวลาเล่นมันจะสนุกขึ้น
อืม
คงไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะว่าเคยเข้าแคมป์มาแล้วเคยมาใช้ชีวิตอยู่ในแคมป์แบบนานๆแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตื่นเต้นอ่ะเพราะว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งได้เข้ามาแบบเฮ้ยในวันแรกของ
อืม
MiTH ที่แบบเริ่มก่อตั้งแคมป์แบบ
อ่าเหมือนเราเป็นหนึ่งในนั้นน่ะ
official เออประมาณนั้น เออใช่เหมือนเป็นหนึ่งในนั้นประมาณนั้น
มีหลาย ๆ อย่างที่ดีมาก ๆ เป็น feel ที่ดีกว่ากับการที่แบบเราเล่นออนไลน์นะสมมติว่าเราผิดพลาดหรืออะไรเราก็เคลียร์กันได้ง่ายๆอ่ะหรือ
อืมจะตบกันเดี๋ยวนั้นเลย
ใช่แบบชวนเล่นรัดเนี้ยก็เฮ้ยต้นไม้ต้นนี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว PUBG PUBG
น้ำ
ได้บอกครอบครัวแล้วครอบครัวว่าไงบ้าง
เขาก็บอกว่าทำอะไรทำเขาไว้ใจเราอยู่แล้วเขาปล่อยเรามาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่ผมไปเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยตั้งแต่อายุสิบแปดก็คือเขาปล่อยผมเลย
อ่า
ครอบครัวกูชินว่ะชินกับการที่แบบกูต้องจริงจังแต่ว่าครั้งนี้ก็จะไม่เหมือนทุกครั้ง
อ่าฮะ
ก็ได้คุยกันก่อนคือกูเกริ่นไปนานแล้วว่าถ้ามิดแคมป์เสร็จเนี่ยชีวิตจะเป็นยังไงทุกคนต้องปรับตัวกันหมดแต่ไม่มีใครไม่สนับสนุน
สนับสนุนเต็มที่เราเลือกทางนี้เป็นที่เราคุยกับที่บ้านแล้วครับก็สนับสนุนเต็มที่ครับตรงนี้เต็มที่กับการทำงานของผมก็เพื่อที่จะได้ไปสู่เป้าหมายที่พวกผมได้หวังมันไว้
อืม
ครอบครัวก็ไม่มีปัญหาอะไรอืมปล่อย
ต้องบอกว่ามันก็แตกเป็นสองฝั่ง
ครับ
คือทางป้าแกก็แบบเอ้ยมาได้ไม่ไม่ติดขัดแต่ว่าทางไม่ว่าจะเป็นแม่หรือจะเป็นพี่ลินที่เป็นแฟนของพี่หรือเป็นพี่ชายอะไรเงี้ยคือพี่เป็นเป็นคนที่มีโรคเยอะที่บ้านตอนนี้มันกำลังมีปัญหาอยู่คือการย้ายบ้านปัญหาในครอบครัวนิดหน่อยแต่ไม่ได้แรงแรงยังมีต้องคุยกันอยู่นิดนึง
โอเคจัดการปัญหาครอบครัวให้เสร็จก่อนอันนี้เป็นคำถามที่ผมถามขึ้นมาเองนะครับเพราะว่าจูริโอเนี่ยหลายๆคนก็รู้ว่า drop มาเป็นสำรองนะครับก็จะถามว่ารู้สึกยังไงกับตำแหน่งนี้บ้าง
อืม
เฮ้ยโฟก
ฮะ จริงๆพูดพูดไปเยอะแล้วผมอยากเล่นแน่นอนนะครับยังมีไฟในการแข่งแต่ว่าตอบในส่วนของทีมนะครับโอเคนะเพราะว่าถ้ามันมีแบบว่าอะไรที่มันขับเคลื่อนและแบบว่าทีมไปข้างหน้าเนี่ยผมก็ยินดีนะครับคือจริงๆแล้วเรื่องนี้มันมีการพูดกันหลังมาเยอะเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยก็ดีใจนะได้เป็นส่วนหนึ่งในทีมครับแล้วก็การเป็นสำรองตอนนี้ก็ไม่ได้น้อยใจหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับใครแบบไม่พร้อมมีปัญหาไม่สบงไม่สบายอะไรผมก็ standby ตลอดเพราะตัวผมเองก็เก็บ skill อยู่อะไรเงี้ย
คิดว่าเราจะมีโอกาสได้เล่นไหม
จากที่เราคุยมาแล้วคิดว่ามีครับ
ฟังไว้นะครับน้องๆฝากถึง
อืม
เอฟ ซี ที่เชียร์เราหรือไม่ได้เชียร์เราก็ได้
ก็อยากจะฝากไว้ว่าพวกเราอ่ะกำลังพยายามกันอยู่เต็มที่อยู่กับตรงนี้และทำหน้าที่ของตัวเองอยู่อยากให้ทุกคนเข้าใจเราเชียร์เราต่อไปและให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีจุดมุ่งหมายไม่ใช่ว่าเราทำไปวันๆก้าวเล็กๆของเราอาจจะเป็นก้าวใหญ่ข้างหน้าก็ฝากเชียร์ด้วย
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ณตอนนี้ก็กำลังฝึกซ้อมกันอยู่กำลังทำให้มันเข้ารูปเข้าทางก็อาจใช้เวลาสักช่วงหนึ่งเลยรอผลลัพธ์มันออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาชมตอนนั้นกันครับ
ผมเข้าใจแหละว่าทุกคนคาดหวังอยู่แล้วยังไงปีนี้พวกผมใช้คำนี้แล้วกันไม่รู้ว่าปีที่ผ่านๆมาเป็นยังไงแต่ปีนี้จะเป็นปีที่ทุ่มสุดตัวที่สุดผมจะไม่ใช้คำพูดในการตอบเพื่อนๆแล้วกันนะก็อยากจะให้ทุกคนดูที่การกระทำและผลลัพธ์มันหลังจากนี้เราไม่รู้หรอกว่าปลายทางเป็นยังไงแต่ต้นทางเราเต็มที่จนถึงสุดทางแน่นอน
กรีนวัสดุเอโคลูเซียที่ที่อยู่ตั้งแต่ชุดแรกจนจนปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับ
สุดแล้ว
ก่อนอื่นเลยขอบคุณมากนะครับทุกคนเลยนะครับทุกคนดูทุกกำลังใจนะครับไม่ว่าจะในแฟนคลับของ MiTH หรือแฟนคลับที่ติดตามผมก็ตามนะครับขอบคุณมากพอมาอยู่จุดนี้กำลังใจมันสำคัญมากครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับตรงนั้นเนี่ยมันจะมีเป็นแรงให้เราแบบได้ลุกต่อมันไม่มีอะไรนอกจากขอบคุณครับขอบคุณมากเลยขอบคุณจากใจเลยนะครับ
อืม
ตั้งความหวังกันได้นะครับแต่อย่าตั้งให้มันเยอะจนเกินไปแต่ความหวังที่ตั้งเนี่ยจะพยายามทำให้สำเร็จให้ได้ในปีนี้เพราะเป็นปีที่คิดว่าเฮ้ย MiTH ก็น่าจะจริงจังที่สุดแล้วล่ะแต่ก่อนก็จริงจังแหละแต่แค่อันนี้มันสมบูรณ์กว่าในหลายอย่าง
จากที่พี่อยู่วงการมาเนี่ยรู้จัก MiTH อันนี้คือที่สุดละถ้ายังไม่ได้ก็คือกูแล้วล่ะ
ก็ ก็ตามนั้นล่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ยังบางคนที่ยังมีแบบศรัทธาในตัวเราที่คอยเติมเต็มคอยเชียร์และคอยสนับสนุนเราขอบคุณมากจริงนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจในตัวเราช่วงเนี้ยก็จะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยผลงานเราจะแย่แล้วก็วิธีการเล่นก็จะเปลี่ยนแต่ละวันไม่เหมือนกันนั่นคือวิธีการซ้อมของเรานะครับผมแต่ก็ขอให้เชื่อมั่นไว้ก่อนดูไปอาจจะมีอารมณ์เสียบ้างก็ขอโทษด้วย
ช่องทางการติดต่อครับ
ก็มี YouTube ก็ Julio Facebook นะครับก็ Julio เหมือนกัน
คือตอนนี้ live stream อยู่ที่ Facebook แล้วก็ตอนนี้เหมือนจะเริ่มทำ
ไลฟ์จะมี Facebook
Vlog แล้ว
ใช่ก็มีบ้างมีบ้างครับ
ครับ
ช่องทางผมก็ เอส คิว ซี ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook
เพจ Facebook เป็นธนวัฒน์ไลฟ์นะครับอันเดียวกันกับทวิตเลยชื่อเดียวกันสองช่องทางเลย
อ่าแต่หลักๆก็คือจะ stream อยู่ที่ Twitch
ใช่ครับ
Facebook พันโมย่าแล้วก็ช่อง YouTube พันโมย่า
วิททีวี ดักแมนแซด Channel นะครับ YouTube ก็เหมือนกัน Facebook ก็เหมือนกันครับแล้วก็อย่าลืมติดตามมิตรของเราด้วยนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันคนสุดท้ายครับ
ผมเอง
ตอนนี้เราก็กำลังจะปิดคลิปแล้วนะครับบรรยากาศทั้งหมดแล้วก็แคมป์เราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็สัมภาษณ์ทุกคนไปเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามสุดท้ายนี้นะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเชียร์ MiTH ทั้งปีเลยนะครับเราก็จะอยู่แคมป์อย่างนี้ทั้งปียาวๆเลยนะครับก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับไม่ว่าผลงานจะเป็นยังไงก็ให้กำลังใจพวกเขาด้วยนะครับโอเคครับผมผมบอยไม่รู้นะครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ MiTH
พีก็บอกไปว่าในปีนี้เฮ้ยตั้งความหวังไม่ได้นะ
มีเสียงรบกวนนิดนึงไอ้เหี้ยโบไม่ปิดประตูครับ
เออแม่ง ก็ตั้งความหวังได้นะครับผมก็ อย่าตั้งเออแม่งเริ่มรวนเลยตอนนี้เริ่มเริ่มได้
เอาไว้เอาไว้ ไอ้เหี้ยเหมือนเล่นซิทคอม